ครับตอนนี้เรามากันที่หมู่ห้า บ้านน้อยนะครับ ก็มาเยี่ยมพี่สมหมายนะครับ แกป่วยนะ เดี๋ยวไปถามแกดูนะครับว่า แกเป็นอะไร เพราะว่าแกอยู่ในบ้านหลังกระต๊อบเล็ก ๆ นะครับ ที่ อยู่ในบริเวณ บ้านนะครับ ถึงแล้วนะครับ ขึ้นอ่าไป
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
นั่งก่อนนั่งไหวไหม ถ้าจะให้ผมนั่งก่อนต้องลุกก่อน
นั่งก่อน
ไม่งั้นผมก็นั่งที่หลังแล้วสิ
ไม่ได้ใส่แมสเลย
เอาเอาแมส
ฮะเอาแมสมาใส่หน่อย
มันจะพ่ออยู่นะ
เหรอ
เป็นไงขาขานี่หมดแรงเหรอครับ
มันคล้ายๆว่ามันเส้นมันหยุดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันกึดกึดเนี่ยพอเหยียบมันจะปวดตรงเนี้ยจ้ะ
อ่า
อ๋อแล้วตอนนี้กินยาหรือหรือทำยัง
อ๋อ
ไม่ได้กินเลย
ไง ไม่ได้แล้วได้ไปหาหมอไหม
เป็นเป็นมานานยัง
เป็นมานานยัง
ปีนึงได้ไหม
ปี
อ๋อ
สองปีสามปี
แล้วอยากไปหาหมอไหม
ก็ไม่อยากไปแล้วตอนนี้
ถ้าอยากไปเดี๋ยวจะพาไป
อืม
<laughs> กลัว
กลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวโควิดเหรอ
ได้ได้ฉีดได้ได้ฉีดยายัง
ฉีดวัคซีนยัง
ฉีดวัคซีนยัง
วัคซีนเนี่ยฉีดยัง
วัคซีนฉีดยังยังอ๋อ
ไม่คือไม่อยากฉีดใช่ไหม
ไม่อยากฉีดกลัว
กลัวกลัวฉีดแล้วเป็นไรเงี้ยเหรอ
อืม อืม
อ่าวันนี้เอ่อ เนี่ยพวกผมนะทีมงานรักบ้านเกิด
จ้า
เอาเอาข้าว มีข้าวมีไข่มาม่าเนาะเอามาให้
ที่เข้าไปดูอยู่เมื่อวานเมื่อวานอะไร
อ๋อ
คนแก่อายุแปดสิบ
คนแก่
อ่าอายุแปดสิบสาม
โอ้
น่าสงสารแกเนาะ
เราไม่ได้ทีมงานติดตาม
เออ
อันนี้แหละมันก็ช่วยเหลือกัน
เออ ช่วยเหลือกัน
อ่า
นะครับ
เนาะอ่ะโอเคผมรับนะครับ ครับขอให้ขอให้สุขภาพหายไวๆเนาะครับ
ถ้าอยากไปหาหมอหาอะไรก็
แจ้งมาแจ้งในสารเนี่ยแจ้งสารนี่ก็ได้
แจ้งผมได้
อ่ะเดี๋ยวกลับก่อนนะครับ
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดี
อ่าโชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับลุงยะนะครับ อีกรายหนึ่งที่อยู่คนเดียวนะครับ ที่ อ่าหมู่ห้าเหมือนกันนะครับ อ่ะเจ๊เข้าไป ไหนเข้าไหน เข้าไปเลย
อายะ
อ๋อ
ใส่เสื้อไหมใส่เสื้อไหม
ใส่แมสก็พอใส่แมสได้
นอนไม่หลับนอนเที่ยงคืน ตีสองตีสาม
อ๋อ ได้ได้ฉีดวัคซีนบ้างยัง
ฉีดแล้ว
อ๋อฉีดแล้วกี่เข็มแล้ว
เข็มเดียวที่ยี่แปดเนี่ย
กี่เข็มหนึ่งอ๋อเนี่ยผมไปฉีดกันมาแล้ว
ฉีดเมื่อวานนี้
อ่าฉีดมาเมื่อวานนี้ วันนี้มีผู้ใจบุญเขา บริจาคของมาอ่ามา โอเค อ่า